ทุกทีมนะคะ สู้กันแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยค่ะ ซึ่งกิจกรรมดีๆ ในครั้งนี้นะคะ จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากขาดผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ ต้องขอขอบคุณการท่าเรือแห่งประเทศไทย ที่สนับสนุนให้เราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อให้พนักงานการท่าเรือของเรานะคะ ได้มาร่วมสนุกไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ และต้องขอขอบคุณชมรม PAT E-Sports พี่สิงห์ เจลี่ และทีมงานทุกท่านนะคะ ที่อยู่เบื้องหลังของการจัดกิจกรรมดีๆ ผลิตคอนเทนต์โดนๆ ให้พวกเราได้มีเสียงหัวเราะกันค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ท่านใดในห้องนี้ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Facebook Fanpage ของชมรมเรานะคะ สามารถ search คำว่า PAT E ขีดกลางและตามด้วยสปอร์ตนะคะ แล้วกดติดตามติดดาว ติดเธอไม่ไหว
ติดเธอไม่ไหว
ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนดีไหม
ติดฝน กันก่อน
หยอกๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกท่านติดตามชมรมของพวกเราด้วยนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องค่ะ